รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ข้าพเจ้า นางทิพย์สุดา ศรีลาเคน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองแสง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 5 จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อปี 2549 ระดับปริญญาโท คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เมื่อปี 2552 ผลงานด้านภาษาไทย ได้รับรางวัล ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขัน คัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ได้รับรางวัล ครูผู้ควบคุมและฝึกซ้อมนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มวิชาภาษาไทย ในงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานี ครั้งที่ 11 ปีพุทธศักราช 2562 เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ จากผลงานการฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมคัดลายมือ ตลอดจนได้สังเกตการคัดลายมือของนักเรียน พบปัญหาเรื่องการเขียนคัดลายมือ คือ ตัวอักษรไม่เท่ากัน ไม่มีระเบียบ มีรอยลบขีดเขียนทับตัวอักษร ตัวอักษร สระ วรรณยุกต์ ตัวเลข และช่องไฟไม่คงที่ เวลาคัดไม่มีสมาธิ ไม่ต่อเนื่อง เช่น คัดไปเล่นไป หรือทำอย่างอื่นไปด้วย งานที่ได้เหมือนทำเพียงให้เสร็จ ไม่มีความชมชอบในผลงานของตนเอง นอกจากจะทำให้ผลงานการคัดไม่สวยงามแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังนิสัยมักง่ายให้ติดไปกับตัวเอง ข้าพเจ้าจึงได้ทำชุดฝึกคัดลายมือสวยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองแสง เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะการคัดลายมือให้สวยงาม ถูกต้องตามรูปแบบ และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศต่อไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็คงจะพร้อมกับการเรียน แต่ดูพร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วค่ะ จริงหรือเปล่า เอามาดูโชว์สเต็ปความพร้อมก่อน เด็กๆพร้อม พร้อม 3 4
1 2 3 4 1 2 3 4
เอาวันนี้คุณครูจะพาเข้าเรื่องสู่การคัดลายมือนะคะ ที่ผ่านมานักเรียนคัดคนละแบบ คัดสเปะสปะคัดมันไม่ใช่แบบของการคัดตามแบบกระทรวง แต่การจะคัดได้มันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องฝึกฝน คุณครูเลยทำชุดการฝึกฝนนะคะ มาฝึกฝนนักเรียนทั้งหมด 10 ชุด โดยชุดนี้เป็นชุดที่ 1 เริ่มแรกของการฝึกง่ายๆเลย ฝึกท่านั่งก่อน คุณครูขอตัวอย่างตัวแทน 1 คนใครคะ จะมาเป็นตัวแทน มือเลยค่ะ โอเคนักวัฒน์มาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจัดโต๊ะหน้าห้อง จะโชว์การนั่งคุณครูก็ขอหันโต๊ะด้านข้างให้กับเด็กๆนะคะเข้ามา หลายๆคนยังนั่งในแบบสบายๆของตัวเองอยู่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปยืมกระดาษวางไว้ด้านหน้า จะได้เหมาะ สมจริง อันดับแรกนะคะ เราหันหน้าให้โต๊ะเรียบร้อยแล้ว การวางมือนะคะ จากมือจนถึงข้อศอกของเราให้วาง 3 ใน 4 ส่วนคำว่า 3 ใน 4 ส่วนคืออะไร ส่วนมือปลายมือมาถึงเนี่ยจะเหลือข้อศอกนิดนึงลองดูซิเด็กๆลองทำดูนะคะของตัวเอง โอเคเหลือพื้นที่นิดนึงนะคะ หลังก็ต้องตรงนะคะขยับเก้าอี้เข้าไปให้เหมาะสมค่ะนะคะขยับเก้าอี้เข้าไปโอเค เพราะว่าถ้าเรานั่งหลังไม่ตรงนะคะ กระดูกสันหลังจะคดได้ เพราะการคัดลายมือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่ง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคัดนะคะ คัดมันจะช้า ช้าแล้วก็ต้องใช้เวลาดังนั้น ถ้าเรานั่งผิดหลังองค์ประกอบผิด ก็อาจจะทำให้ปวดหลังหลังคดได้ คราวนี้นอกจากนั้นนะคะ กระดาษนะคะ เวลากระดาษอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะวางตรง ไม่วางเอียงไม่วางเอียงนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้สายตาเราเอียงไปด้วยการตั้งตรงของตัวพยัญชนะไม่ตรง เหมือนนี่ไงนี่เลยคนนี้วางกระดาษเอียงนะคะการเขียนที่เอียงมีหลายคนเวลาเขียนงานส่งคุณครูนะคะเอียง มันทำให้สายตาเราเอียงไปด้วยแล้วก็ การเขียนจะเอียงผิดรูปแบบผิดวิธีนะคะโอเค และคราวนี้การนั่งก็จะค่อนข้างผ่อนคลาย เด็กๆไม่ต้องนั่งแข็งมากนะลูกผ่อนคลายหน่อยให้อยู่ในส่วน เมื่อสักครู่นะคะคุณครูได้ให้ณัฐวัฒน์เนี่ยพอภาษาผิดนะคราวนี้คุณครูขอดูเด็กๆทั้งหมดก่อน ทุกคนยืนขึ้นยืนขึ้นเลยค่ะวางดินสอก่อนนะคะใครไม่มีดินสอ ค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ออก ยืนขึ้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่สดใสเลยพร้อมไม่พร้อมพร้อมโอเคค่ะ นั่งแบบตามแบบคัดลายมือที่ถูกต้องเชิญนั่งเลยค่ะ ใครทำไม่ได้ดูดีดูตัวอย่างณัฐวัฒน์ด้วยนะคะจะเหลือศอกเท่าไหร่คุณครูจะเดินดู ว่าใครทำถูกแบบ หรือทำไม่ถูกแบบบ้าง คนนี้ณัฐวัฒน์ ชื่อณัฐวัฒน์เหมือนกันอีก การวางเด็กๆหันมาดูเพื่อนนะคะการวางมือจะแคบและดูลำบากมากเขียนนี่ ดูมันแคบไปหมดเลยให้วางขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ ลองจับดินสอดูนะคะณัฐวัฒน์ โอเคคือจะไม่บีบจนแคบแล้วก็จะไม่กางจนเยอะเกินไปเอาพอเหมาะนะคะพอเหมาะ ขั้นต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการฝึกจับดินสอที่ถูกวิธีมีหลายคนนะคะจับผิดวิธี จับลึกขึ้นมาเกิน จับต่ำจนปวดนิ้วมือนะคะ การจับดินสอนะคะต้องมีองศาแล้วก็ต้องมี จุดจับที่พอดีนักเรียนจับดินสอขึ้นมาทุกคนนะคะ จะจับเข้ากับตัวดินสอ นิ้วกลางรองรับดินสอนิ้วกลางรองอยู่ไหนเด็กๆนิ้วกลางรองคำว่ารองก็คือโป้ชี้กลาง นี่รองอย่างนี้ใช่ไหมรอง นิ้วกลางคือนิ้วที่อยู่ตรงกลางนะลูกรองก็คือรองแบบนี้ นะคะรองรับดินสอนิ้วกลางเป็นตัวรองดินสอ นิ้วกลางนิ้วกลางนิ้วกลางตัวรองดินสอแล้วนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้จะประคองไว้นะคะ ดูแบบตัวอย่างของณัฐวัฒน์ ของปริยาวดีนะคะก็ได้การจับ ใช่ค่ะถูกต้องแล้วลองเหมือนเราเขียนนะคะตำแหน่งก็จะไม่ลึกเกินไปมันจะเขียนไม่ได้เราก็ต้องขยับลงมาด้วยนะคะ คุณครูลองฝึกการจับนะคะ การจับดินสอจับไม่แน่นจนเกินไปนักเรียนจะสังเกตว่าหลายคนคุณครูคะปวดนิ้วค่ะแดงหมดแล้ว ก็เพราะว่าเราจับแน่นจนมันกดผิวหนังเรานะคะดังนั้นให้มันเหมาะสมไม่เหนื่อยนะคะ จะให้นักเรียนลองเขียนชื่อของตัวเอง ที่หน้าใบงาน กระดาษนะคะอย่าลืมว่ากระดาษต้องตั้งตรงกระดาษต้องตั้งตรง เขียนชื่อที่ใบงานให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการวอร์มนิ้วมือก่อนนะคะ เมื่อสักครู่ก็เป็นขั้นตอนของการนั่งการจับดินสอแล้วต่อไปคุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดชุดกิจกรรมนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องปรบมือ ขอบคุณณัฐวัฒน์ก่อนที่เป็นตัวอย่าง ณัฐวัฒน์เข้าที่นั่งได้ค่ะลูก นักเรียนเปิดใบงานกิจกรรมที่1เปิดใบงานกิจกรรมที่1นะคะ ใบงานกิจกรรมที่1นี้ให้เติมเครื่องหมายถูกข้างข้อที่กล่าวถูกแล้วก็เติมเครื่องหมายผิด ในข้อที่กล่าวผิด จากที่เราฟังเรื่องเมื่อกี้แล้วนะที่เราฝึกการนั่งนะคะ ข้อ1อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ1 2 3
ก่อนคัดลายมือต้องนั่งหันหน้าเข้าหาโต๊ะ
ถูกหรือผิดลูก ถูกโอเคเติมเลยค่ะ ข้อ2 1 2 3
การนั่งเอียงทำให้เขียนได้สวย
ถูกหรือผิดคะนั่งเอียงลูกผิดโอเค ค่ะหลังจากที่ทำครบ10ข้อแล้วครบแล้วนะเรียบร้อยกาถูกกาผิดเก่งมากเลยเด็กๆปรบมือให้กับตัวเองนะคะเก่งมากอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ฝึกการคิดนะคะได้คิดประมวลความรู้ที่เราได้จาก เนื้อหานะคะเปิดไปหน้าต่อไปค่ะเด็กๆกิจกรรมที่2ว้าวเด็กๆชอบกิจกรรมนี้ให้วาดรูปภาพการนั่งที่ถูกวิธี ไม่ต้องกังวลนะคะหลายคนอาจจะกังวลว่าผมวาดไม่เหมือนครับไม่เป็นไรค่ะภาพที่ออกมามันก็จะมีแบบมีองค์ประกอบแล้วก็ความเหมือนในแบบของเด็กๆนะคะเพราะเราเป็นนักเรียนชั้นป .2 ดังนั้น ภาพจะดูชัดเจนได้ตามแบบนะคะไม่เหมือนกับที่เมื่อกี้เดี๋ยวคุณครูจะวาดเป็นตัวอย่าง ก็คือนักเรียนต้องหันหน้าเข้าหาโต๊ะและนั่งหลังตรงในภาพวาดนะคะเหมือนที่ณัฐวัฒน์โชว์ไปเมื่อสักครู่ แขนทั้งสองข้างก็วางในความยาวที่คุณครูฝึกทำก็คือ3 ใน 4ของความยาวมือกับข้อศอกนะคะ เวลาเราวาดนะคะ ตัวกระดาษก็ต้องตรงนะคะชิ้นงานก็ต้องตรง มันก็จะทำให้เราไม่ปวดคอไม่เอียงคอแล้วก็สายตาเราก็ตรงด้วยไม่ปวดหลังนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็กิจกรรมที่2เราเสร็จแล้วนะคะก็คือเด็กๆได้วาดภาพองค์ประกอบท่านั่งแล้วก็การจับดินสอสวยมากเยี่ยมมากปรบมือให้กับตัวเองในกิจกรรมที่2ต่อไปเปิดหน้าต่อไปค่ะกิจกรรมที่3กิจกรรมที่3นะคะจะเป็นการฝึกทักษะพัฒนาการเขียนก็คือจะให้นักเรียนเขียนสรุปวิธีการนั่งนะคะมีเมื่อกี้มีคิดแล้วกิจกรรมที่1กิจกรรมที่2ก็คือได้ฝึกการวาดรูปกิจกรรมที่3ก็จะเป็นการเขียนนะคะ ขั้นที่1คุณครูจะพาสรุปก่อนขั้นที่1ก็คือการนั่งเป็นยังไงลูกนั่งตัวเป็นยังไงคะ
นั่งตัว
เก่งมากนั่งตัวตรงเด็กๆสรุปลงเลยของตัวเองค่ะนั่งตัวตรง ค่ะเมื่อกี้นะคะก็คือการนั่งตัวตรงไม่เอียงเนาะเสร็จแล้วข้อ2การวางอะไรเนี่ย
มือ
การวางมือและแขนนะคะก็คือจะต้องจากข้อมือถึงศอกวางอยู่บนโต๊ะ3ใน4ส่วน เขียนเลยค่ะ หลังจากใบงานกิจกรรมที่3เสร็จแล้วหลายคนเขียนได้สวยมากตั้งใจมากปรบมือให้กับตัวเองอีกครั้งค่ะ เย้ ใบงานนี้ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการวัดแล้วก็ประเมินผลหลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำใบงานเด็กๆเปิดไปหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะให้นักเรียน นะคะทำข้อสอบ แบบทดสอบนะคะให้กากบาทจะมีช้อยก็คือตัวเลือกกขค3ช้อยต่อข้อนะคะเด็กๆอ่านโจทย์แล้วก็กากบาทในข้อที่ถูกต้อง นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะหลังจากที่เราทำแบบทดสอบหลังเรียนพร้อมนะคะเดี๋ยวเราเฉลยแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยนะใครกาข้อไหนก็ต้องตอบข้อนั้นนะคะ ลองอ่านโจทย์ข้อหนึ่งพร้อมกัน1 2 3
ข้อใดเป็นท่านั่งที่ถูกต้องสำหรับการคัดลายมือ
ข้อใดเป็นท่านั่งที่ถูกต้องข้อไหนกันคะ
กอไก่ หาโต๊ะ
โอเคกอไก่นั่งหันหน้าเข้าหาโต๊ะถูกต้องค่ะ ตรวจให้กับตัวเองเลยนะตรวจให้กับตัวเองเลยใครผิดกากบาทเลยคนที่ผิดนะคะกากบาทได้เลยค่ะ ตรวจให้กับตัวเองเลย ข้อ 2อ่านโจทย์พร้อมกัน1 2 3
ขณะคัดลายมือควรวางแขนทั้งสองข้างอยู่บนโต๊ะในสัดส่วนใด
โอ้โหพูดหลายครั้งแล้วค่ะการวางแขนอยู่บนโต๊ะในสัดส่วนข้อไหนคะ
คอควาย
ข้อเก่งมากค่ะ ปรบมือแล้วก็ตรวจด้วย ข้อ 3 นะคะ อ่านโจทย์พร้อมกัน1 2 3
หากนั่งผิดวิธีจะทำให้โครงสร้างร่างกายส่วนใดผิดรูป
ถ้าเรานั่งผิดวิธีโครงสร้างร่างกายส่วนใดจะผิดรูปตอบข้อไหนคะ
ขอไข่
เก่งมากเลยปรบมือกับตัวเองค่ะ กระดูกสันหลังจะคดนะคะกระดูกสันหลังสำคัญมากเลยเพราะว่าการคัดจะนั่งนานใครถูกตัวถูกใครผิด
ผมตอบถูก
ต้อง ตัวผิดเก่งมากไม่กล้าเก่งมาก
ผมตอบถูกค่ะ
เก่งมากค่ะคุณผา ข้อ 4 อ่านโจทย์1 2 3
กระดาษที่ใช้เขียนควรวางในลักษณะใด
กระดาษที่ใช้เขียนวางแบบไหนคะตอบข้อไหนคะ
กอไก่
เก่งมากค่ะกอไก่วางตรงหน้าผู้เขียนปรบมือให้ตัวเองด้วย มีใครถูกบ้างข้อนี้มีใครถูกโอ้
ผมค่ะ
เยอะเลยเก่งมากได้เนาะข้อนี้ ข้อที่ 5เป็นข้อสุดท้ายแล้วอ่านดังๆพร้อมกันนะ1 2 3
ข้อใดเป็นการจับปากกาหรือดินสอที่ผิดวิธี
ข้อใดเป็นการจับปากกาหรือดินสอที่ผิดวิธีข้อไหนผิดคะ
ขอควาย
คอควายเก่งมากค่ะ ถ้านั่งคัดลายมือให้ถูกวิธีอย่างแรกก็คือต้องนั่งหลัง
โต
ตรงถูกต้องนั่งหลังตรงเพื่อไม่ให้หลังคดไม่ปวดหลังนะคะแล้วก็การคัดลายมือต้องวางมือกับข้อศอก3 ใน 4 ส่วนบนโต๊ะแล้วก็ชิดกันไปอย่างนี้ได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้กลางอย่างนี้ได้ไหมคะไม่ได้ต้องให้พอเหมาะนะคะพอเหมาะของแต่ละคน แล้วก็การนั่งนะคะถ้าเรานั่งผิดรูปผิดโครงสร้างก็จะทำให้เราปวดหลังหลังคดได้มันจะเกี่ยวข้องกับกระดูกสัน
หลั
หลังโอเคเก่งมากการวางกระดาษก็ต้องวางแบบไหนลูกกระดาษต้องอยู่อย่างนี้หรือเอียงคะตรงหรือเอียง
ง โต
โอเคค่ะกระดาษต้องตรงนะคะแล้วก็การจับดินสอที่ถูกวิธีก็คือการใช้นิ้วกลางเป็นนิ้วรองนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้เป็นนิ้วประคองแล้วก็ไม่จับแน่นจนเกินไปเพราะกว่าจะคัดเสร็จ อาจจะทำให้เจ็บมือแล้วก็คัดไม่สวยได้นะคะนี่ก็คือหลักของการฝึกท่านั่งท่าจับดินสอที่ถูกวิธี เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีใบงาน คราวนี้เราจะเริ่มในการคัด ทีละตัวแล้วนะคะ แล้วเจอกันในคาบหน้าในชั่วโมงหน้าค่ะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู
แล้วเจอกันค่ะ